จิตใจที่มันมัวหมองอยู่โดยอุปกิเลสอย่างไรก็มัวหมองอยู่งั้นแหละ มันจะไม่ได้ผ่องใสขึ้นมาเลยเพราะว่า ผู้นั้นไม่ชำระมันเลยนี่ ปล่อยให้มันมัวหมองปล่อยให้กิเลสมันครอบงำจิตอยู่อย่าง ให้มันหนาขึ้นหนาขึ้นไปเรื่อยๆกิเลสหนาขึ้นไปเท่าไหร่ยิ่งเกียจคร้านทำความดีแบบนี้นะ กิเลสนี่มันกีดกันจิตใจคนเราไว้ไม่ให้ชอบทำความดี มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ถ้ามันน้อมไปทางชั่วนั่น พอใจมากขยันมาก มันน้อมไปในทางความสนุกสุขสนานชั่วครั้งชั่วคราวอย่างนี้นะ แหมเต็มใจหลายพอใจมากทีเดียวอ่ะ ไม่เจ็บไม่อ้างว่าเจ็บโน้นปวดนี้อะไรแล้ว เมื่อใจมันคึกขนองขึ้นมาแล้วนะ ลืมเจ็บลืมปวดไปเลย บัดนี้เพราะว่า มีผู้ตักเตือนให้สำรวมจิตให้น้อมจิตเข้ามา ตั้งอยู่ภายใน เอาเกิดเจ็บโน่นปวดนี่ขึ้นมาแล้ว ไม่ไหวเลยอ่ะ อย่างนี้นะ คือมันรู้ตัวนี่เรื่องมันนะ มันทวนกระแสจิตเข้ามาตั้งอยู่ภายในแล้ว มันมาสัมผัสกับร่างกายอันนี้ เข้ามันถึงได้รู้ว่าร่างกายนี่มันไม่เที่ยงเลยแบบนี้ มันจึงแปรปรวนมันทนทุกข์ทนได้ยากลำบาก มันรู้แล้วแบบนี้นะจิตนะ แต่รู้เฉยๆแบบนี้ไม่มีปัญญาจะรู้เท่า ก็เลยวุ่นวาย สู้ไม่ไหวเพราะว่า สู้เวทนาไม่ไหว ก็เลย หยุดเสียเลยปล่อยจิตให้ไหลไปตาม กระแสของโลกภายนอกนู่น มันสบายดี สบายดีกว่ามาเพ่งดูอัตภาพร่างกายอันไม่เที่ยงอยู่ภายในนี้ คนส่วนมากเป็นอย่างนั้นแหละ ชอบจะปล่อยจิตของตนให้ไหลไปตามกระแสของโลก ยินดีบ้างยินร้ายบ้าง เพลิดเพลินไป ยินดีอย่างยิ่งบ้างที่ท่านเรียกว่าโสมนัสสเวทนานั่นนะ แปลว่าความยินดีมาก ยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนี่นะ ยินดีหลาย อันความยินดีในถ้ามันมาก ขึ้นไปแล้วท่านเรียกว่าโสมนัสสเวทนานี่พึงเข้าใจ ถ้าความยินดีพอประมาณนี่ ท่านเรียกว่าสุขเวทนา นั่นแหละ <coughs> ถ้าความยินร้ายเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ท่านก็เรียกว่าโทมนัสสเวทนา นี่ มันเกิดโทมนัสความคับแค้นใจนู่นขึ้นมา นั่นแหละ ถ้าหากว่ามีแต่ ร่างกายแปรปรวนไปตามธรรมดา โรคภัยเบียดเบียนธรรมดานี่ ท่านเรียกว่าทุกขเวทนา เฉยๆ ถ้าหากว่าใจไม่รู้เท่า ทุกข์ในร่างกายนี่เกิดโทมนัสคับแค้นขึ้นมาในใจ อย่างนี้นะท่านเรียกว่าโทมนัสสเวทนา หรือว่า คนอื่นเขาดูถูกดูหมิ่นยกโทษติเตียน ขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้เท่าไอ้คำนินทาว่าร้ายคนอื่นเข้า ก็น้อยเนื้อตำใจโทมนัสคับแค้นใจ ว่าเขาข่มเหงเราเขาดูถูกดูหมิ่นเรา ไอ้ความโทมนัสคับแค้นอย่างนี้นะเมื่อไม่ละมันแล้ว นานเขาก็กลายเป็นพยาบาทไปแล้วบัดนี้ เป็นอย่างนั้น ในวางแผนตอบโต้กันไป มันสายของมันไปอย่างนั้นนะเรื่องความทุกข์นี่นะ มันเมื่อบุคคลไม่รู้เท่าแล้วมันก็หมุนไปทางบาปนั่นแหละทางเบียดเบียนนะ ไม่ยอมให้อภัยแก่บุคคล อื่นที่มาล่วงเกินตน ไม่ยอมเลยไม่ยอมให้อภัยอ่ะ มีแต่ทางตอบโต้ล้างผลาญกันลงไปอย่างนั้นนะ มันก็เลยเป็นการสร้างกรรมชั่วเวรชั่วใส่ตัวล่ำไป นี่แหละบุคคลผู้ไม่รู้เท่าทุกข์นะ ผู้หวั่นไหวไปด้วยทุกขเวทนาต่างๆ ก็หมายถึงดวงจิตดวงนี้แหละมันไม่รู้เท่าทุกขเวทนาต่างๆหมู่นี้ มันเลยกลายเป็นบาปอกุศลขึ้นมาจิตนี้นะ ก็เลยต้องใช้กายทำบาป ใช้วาจาพูดในสิ่งที่ เป็นบาปเป็นโทษเป็นทุกข์แก่บุคคลอื่นและสัตว์อื่นไป นี่หมู่นี่เราต้องพิจารณาให้รู้เท่าทุกข์ทั้งพร้อมทั้งเหตุทั้งปัจจัย อย่างนี้แหละ ผู้รู้แจ้งในทุกข์อย่างนี้แหละ มันจึง ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ได้ มันจึงละเหตุแห่งทุกข์ได้ เรื่องมันนะ เมื่อการพิจารณาทุกข์ไม่รู้ ทั้งเหตุทั้งปัจจัยของมันด้วยเนี่ยมันก็ละเหตุมันแห่งทุกข์ไม่ได้เลย อย่างยกตัวอย่างให้ฟังมานั่นน่ะ อย่างโทมนัสสเวทนาอย่างนี้ ถ้าบุคคลใดระงับ ความคับแค้นใจนั้นไม่ลงแล้วก็เป็นบาปอกุศลขึ้นมาละจิตนั้นนี่ เป็นอย่างนั้น โสมนัสสเวทนาก็เหมือนกันนะ เมื่อปล่อยให้จิตยินดีในอารมณ์นั้นๆมากเข้าไปเข้าไปแล้วก็ เอาละเป็นเหตุให้ทำบาปได้แล้วบัดนี้ ทำบาปด้วยความยินดีอย่างยิ่งนั่นแหละ สมมติว่าไปยินดีในรูปใดรูปหนึ่ง ถ้าผู้ชายพูดกันอย่างโจ่งแจ้งก็ว่า ไปยินดีในรูปผู้หญิง ที่ตนหลงสำคัญว่าสวยงามมากนั่นนะ บัดนี้เอ้ารูปนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ตนนะไปพอใจไปยินดี คนอื่นเขาก็ยินดีเหมือนกันทีนี้ ก็เลยแย่งกันเนี่ยนั่นแหละ ก็วางแผนประหัตประหารกันลง นี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าโสมนัสสเวทนา ความเสวยอารมณ์อันเกิดจากความยินดีอย่างยิ่ง อันนี้มันก็ก่อให้ ทำบาปทำกรรมทำเวรใส่ตนเองมากมายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเวทนานี่มันจึงว่าควรพิจารณาให้รู้ บัดนี้เวทนามันเกิดมาจากอะไร อะไรเป็นปัจจัย ก็ผัสสะแลเป็นปัจจัยให้บังเกิดเวทนา ในปฏิจจสมุปบาทนั่นนะ มันเป็นอย่างนั้นเราต้องรู้มัน ผัสสะ ก็เช่นตาไปเห็นรูปเข้าไปสัมผัสกับรูปเข้าอย่างนี้นะ หูไปสัมผัสกับเสียงเข้าไป จมูกสัมผัสกับกลิ่นลิ้นสัมผัสกับรส กายไปสัมผัสกับเย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรพวกนี้นะ แล้วมันก็เกิดโสมนัสสเวทนา เกิดโทมนัสสเวทนาขึ้นมาดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ ถ้ามันมารู้เท่าผัสสะนี่เสีย ว่าผัสสะนี่มันก็ไม่เที่ยงนะ เช่นตาไปเห็นรูปอย่างนี้นะ มันก็ไม่เที่ยงตานี่ก็ไม่เที่ยงรูปนั่นก็ไม่เที่ยง สัญญาที่ไปจำรูปนั้นก็ไม่เที่ยง วิญญาณของตาที่รู้จักรูปอันนั้นมันก็ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงแล้วมันก็แปรปรวนแตกดับไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารไม่มีอะไรที่น่ายินดีพอใจ เนี่ยเรียกว่ามันกำหนดรู้ความจริงของสิ่งที่เห็นด้วยตานั่นนะ แล้วก็รู้ตาที่มองเห็นรูปอันนั้นตามสภาพความจริงเลยอย่างนี้ เมื่อมันรู้ตามสภาพความจริงอย่างนี้มันก็ไม่เกิดโสมนัสโทมนัสเวทนาขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้น อันหมู่นี้นะเราต้องรู้ผู้ปฏิบัติธรรมนะ นี่แหละเหตุปัจจัยแห่งชีวิตนะ ยกมาอธิบายเพียงบางตอนเท่านั้นแหละ มันก็พอมองเห็นได้แล้ว ถ้ายกมาอธิบายมากมันก็ฟั่นเฟือกันไป นี่ให้เราภาวนาเราเจริญวิปัสสนา เข้าไปก็มาเพ่งดูผัสสะความกระทบความถูกต้อง อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกกระทบกันเข้านี่นะ แล้วก็ เกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้ ท่านก็เรียกว่าผัสสะนี่นะ นั่น คำที่จะได้เรียกว่าผัสสะนั่นก็ นี่แหละอาศัย อายตนะภายในมีตาเป็นต้น อาศัยอายตนะภายนอกมีรูปเป็นต้น กระทบกัน เกิดความรู้สึกขึ้นมา ที่ท่านเรียกว่าจักขุวิญญาณเนี่ย รวมธรรมสามประการนี้เข้าด้วยกันเรียกว่าผัสสะ นี่ต้องเพ่งพิจารณาดูให้รู้ นี่แหละ ผัสสะอันนี้มันก็ไม่เที่ยงเพราะ ตากับรูปไม่เที่ยงแล้วผัสสะนี่มันจะเที่ยงมาแต่ไหน นี่ก็สอนใจเตือนใจตัวเองเข้าไป ให้มันรู้ชัดตามเป็นจริงในสิ่งเหล่านี้ เมื่อมันรู้ชัดลงไปนั้นแล้ว มันจิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามเวทนาที่มันเกิดขึ้นจากผัสสะ นั่นน่ะ ถ้ามันได้ สัมผัสกับอารมณ์ที่น่ายินดีมันก็ไม่ยินดีไปตามหมายความว่าอย่างนั้น เมื่อมันได้สัมผัสกับอารมณ์ที่น่ายินร้าย มันก็ไม่ยินร้ายไปตาม นี่ เรียกว่ามันรู้เท่ามันรู้แจ้งมันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันไม่รู้แจ้งเหตุปัจจัยของชีวิตตอนนี้นะ มันก็หลงยินดีหลงยินร้ายไปตามอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อ สำรวมละมันไม่ได้ มันก็เลยเกิดกิเลสอย่างหยาบขึ้นมาแล้ว มันไปอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นให้พึ่งพากันเพ่งพิจารณาดูให้ดี ไม่ใช่ว่าเป็นของลี้ลับอะไรเนี่ย แต่ว่ามันต้องรู้ด้วยใจแล้วนะ เมื่อเราทำใจให้สงบ ปลอดจากอารมณ์ภายนอกต่างๆได้แล้ว เช่นนี้ก็มาเพ่งดูแต่ เหตุปัจจัยแห่งชีวิตอันเป็นส่วนภายในอยู่นี่ นั่นแหละมันถึงเห็นแจ้ง ได้ตามเป็นจริงดังกล่าวมานั้นนะ เมื่อ รู้เท่าเวทนาต่างๆเหล่านั้นแล้ว ตัณหามันก็เกิดขึ้นไม่ได้นี่ ตัณหาที่ความทะเยอทะยานอยากไปตามอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจต่างๆหมดนั้นนะ มันก็ไม่เกิดบัดนี้ เพราะมันเห็นแจ้งแล้วว่า อารมณ์ที่น่ายินดีเหล่านั้นมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไป จะไปอยากได้มันทำไมอ่ะ ไปอยากได้ของไม่เที่ยง มันก็เป็นทุกข์อยู่วันยังค่ำแล้ว พอได้มาแล้วมันก็แปรปรวนไป ไม่คงที่อย่างนี้นะ จะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรเล่า แต่ความประสงค์ของจิตเนี่ย ได้อันใดมาแล้วก็อยากจะให้มันยั่งยืนอยู่นั่น ยกตัวอย่างเช่น คนเราได้ผัวได้เมียมาแล้วนะ ทีแรกก็รูป ทั้งสองนั่นน่ะ ก็รู้สึกว่าเปล่งปลั่งสวยสดงดงามดีทั้งนั้นแหละทั้งชายทั้งหญิง ทำให้เกิดความชื่นชมยินดีด้วยกันอย่าง ออกรสออกชาติเต็มที่เลยทีเดียว ขั้นเมื่อนานไปนานไปรูปนั่นก็แปรปรวนไปแล้ว ที่เคยเปล่งปลั่งมาแต่ก่อนนั้นก็ซูบซีดลงไป ที่ เช่นหนังนี่เคยตึงตังมาแต่ก่อนเคยเคร่งมาแต่ก่อน ก็หย่อนยานไป ผิวพรรณ วรรณะของร่างกายอันนี้ เคยสดใสมาแต่ก่อน ก็คล่ำคล้าไป ผิวหนังอันนี้ก็ตกกระไป ดำดำด่างด่างไป หมู่นี้ เอาแล้ววันนี้เกิดเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้ว พอรูปต่างๆเหล่านั้นมันแปรสภาพไปแล้ว แทนที่มันจะยินดีอยู่เหมือนเดิมนะไม่แล้วเบื่อแล้ว อันนี้แหละสาเหตุที่ ผู้ครองเรือนผู้ครองรักทั้งหลายนะ มันจะทำตนเป็นคนหลายจิตหลายใจ ประพฤติล่วงศีลข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจารนะ ได้ก็เพราะเหตุนี้แหละ เมื่อรูปที่ตนครอบครองมานี่มันคล่ำค่าลงไปแล้วไปเห็นรูปอื่นที่ยังเปล่งปลั่งอยู่วันนี้เอาแล้วเกิดอยากได้ขึ้นมา เมื่อได้รูปนั่นมาแล้ว ชมเชยไปหน่อยหนึ่งพอคล่ำคร่าไปแล้วไปเห็นรูปอื่น สวยงามกว่านั้นเปล่งปลั่งกว่านั้นเกิดอยากได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นัตถิตัณหาสมานัตถิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี มันเป็นความจริงทีเดียว ถ้าบุคคลไม่ ทวนกระแสจิตของตนเลยเนี่ยปล่อยให้มันอยากไปหน้าเดียวนี่มันอยากไปไม่มีสิ้นสุดจริงๆจิตเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น เหตุที่มันจะยับยั้งความอยากนั่นได้ ก็เพราะมันทวนกระแสจิตเข้ามาภายใน ให้มาสงบนิ่งอยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว มันจึงมามองเห็นอัตภาพร่างกายอัน ที่ดวงจิตอาศัยอยู่นี่ เห็นไม่เห็นไม่มีอะไรสวยงามแต่ อันน่ายินดีพอใจเลยบัดนี้ ฉันใดรูปภายนอกนู่น มันก็เหมือนกันกับรูปกายภายในที่ตนอาศัยอยู่นี่ มันจึงคลายความอยากลงได้บัดนี้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอน ให้เจริญวิปัสสนาเนี่ยโดยอนุโลมปฏิโลม ให้พึงเข้าใจ โดยอนุโลมก็คือพิจารณาไปโดยลำดับอย่างที่ว่านั่นแหละ เริ่มตั้งแต่เกิดมานู่นแหละ จนแก่จนเจ็บจนตายลงไป ไฟเผาเหลือแต่เถ้ากับกระดูก นั่นเรียกว่าเราพิจารณาไปโดยลำดับ ท่านเรียกว่าอนุโลม บัดนี้ต่อจากนั้นก็ถอยกลับมา มาถามจิตนี่ดู ว่าร่างกายนี่มันเป็นสภาพอย่างนั้นจริงหรือไม่ นี่ จิตก็จะต้องตอบว่าจริง รูปร่างกายนี่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย ถึงเวลานี้มันยังจะไม่เป็นอย่างนั้นต่อไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะ เมื่อทวนกระแสจิตเข้ามา มาถามตัวเองตัวเองตอบตัวเอง ให้มันเข้าถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้น จิตใจมันเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านั้นตามเป็นจริงเนี่ย นั่นแหละ มันถึงจะคลายความอยากความปรารถนาให้เบาบางออกไป จากจิตใจได้ ถ้าเป็นผู้ครองเรือนอย่างนี้ ถึงแม้จะคลายความอยากคือตัณหาในใจนั้นออกไม่ได้หมด แต่มันก็ไม่ประพฤติล่วงศีลข้อที่สาม มันก็ยินดีพอใจอยู่แต่ในคู่ครองของตนเท่านั้นนะ ไม่ได้ทำบาปเพราะกามตัณหาอันนั้น ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็จะไม่ล่วงสิกขาบทวินัย อันเกี่ยวกับราคะตัณหาอันนั้น ถ้าหากว่าผู้ใด ไม่ยับยั้งตัณหาความอยาก ราคะความกำหนัดในใจนี้ได้แล้ว แม้เป็นนักบวชก็ร่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ได้เลย ร่วงอาบัติอย่างร้ายแรงได้ซ้ำเป็นไรอ่ะ เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็ร่วงศีลห้า ได้ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปยินดีกับ ราคะตัณหานี่โดยส่วนเดียว เราต้องพิจารณาให้เห็นคุณเห็นโทษของมันพร้อมกันไปเลย คุณของมันก็มี ถ้าพูดถึงคุณนะ ก็เพราะความยินดีพอใจ ในความเป็นมนุษย์นี่แหละ ก็จึงค้นคว้าหา เหตุหาปัจจัยของความเป็นมนุษย์ ว่าการที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เกิดมาด้วยเหตุใดปัจจัยอันใด พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้อย่างไร นี่ เมื่อเพ่งพิจารณาไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็รู้ได้ รู้ได้เพราะการสั่งสมบุญทำความดี ไม่ใช้กายวาจาใจอันนี้ไปทำความชั่ว เหตุนั้นบุญกุศลความดีที่ทำนั้นจึงไปตกแต่งให้เกิดมาเป็นมนุษย์ขึ้นมา จึงได้มาสร้างกุศลคุณงามความดีนี้ ถ้าหากว่าจิตไม่ยินดีในความเป็นมนุษย์นี่ก่อนแล้ว มันไปยินดีใน กิเลสตัณหา บาปธรรมนู่น มากต่อมากอย่างนี้แล้วก็ ความที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ ยากเต็มทีแล้ว บาปกรรมมันก็ฉุดคล้าไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น อยู่อย่างนั้นแล้วไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะถึงจะพ้นมาได้ พ้นจากนรกจากเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมา แล้วมาเกิดเป็นคนก็มาเป็นคน มีอวัยวะร่างกายไม่สมประกอบอยู่นั่นก็ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพ มาเป็นคน โง่เง่า ไม่รู้ไม่ฉลาดอะไรอยู่นั่นก็ไม่รู้ว่ากี่ชาติ กลัวว่า เศษบาปที่มันติดตามมานั้นจะหมดนะ ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะ ดังนั้นให้พากันกลัวต่อบาปต่อความชั่วเหล่านี้นะ เมื่อผู้ใดสะสมไว้แล้วหากละมันไม่ได้แล้ว ให้มันติดตามให้ผลไปแล้ว มันก็เหมือนอย่างโรคอันร้ายแรง ที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนเราเนี่ยเช่นวัณโรค โรคปอดอย่างนี้หรือมะเร็งหมู่นี้ หรือโรคเบาหวานหมู่นี้ ถ้ามันได้เกิดขึ้นในร่างกายอันนี้แล้ว เอาจะรักษายังไงก็รักษาไปเถอะ ทางที่จะหายสนิทนั้นยากเต็มทีเลยนะ เป็นอย่างนั้น อันนี้แหละก็ต้องมีอุบายปัญญาสอนจิตใจของตนเข้าไปอย่างนี้คนเรานะ อย่าไปกลัวแต่ว่ากิเลสมันจะแห้งไปจากตนแล้วตนจะไม่มีความสุขสนุกสนานในโลกนี้ก็เขา นี่บางคนมันคิดอย่างนั้นจริงๆอันใดก็แต่สอนให้ละให้ละไม่ให้อยากได้อะไรเลยอย่างเนี้ย แล้วมันจะมีความสุขมาแต่ไหนคนเราเมื่อไม่อยากได้อะไรแล้ว นั่นเรียกว่าความเห็นอันนั้นมันตื้นเต็มทีเลย ความเห็นอันนั้นปราศจากปัญญา แล้วก็ไม่เคารพต่อ คำสอนของพระพุทธเจ้าข้อที่ว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นนะ คือว่าพูดง่ายๆว่าความทะเยอทะยานอยาก ในอารมณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่น้อมเอามาพิจารณาเลยคนเรานะเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นนะจึงว่าชอบกับความอยากคือตัณหาอันนี้ อยู่อย่างนั้นไม่ยอมเบื่อไม่ยอม หน่ายมันเลย ไม่คิดที่จะละจะ บรรเทาให้มันเบาบางไปจากจิตใจเลยบางคนนะ น่าทุเรศจริงๆนะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็จะต้องได้เสวยทุกข์ทนทรมานไปตามอำนาจแห่งตัณหานั้น ถึงจะได้พบกับความสุขนี่ยากเต็มทีแล้ว ผู้ใดตกเป็นทาสแห่งตัณหาแล้ว ตัณหามันก็จะพาให้ไปทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้นอย่างนี้จะไม่หยุดลงได้เลย ก็เรียกว่าเกิดมาชาติใดก็มาสร้างตั้งแต่บาป ใส่ตนล่ำไปอยู่อย่างนั้นนะ เอ้าตายไปบาปกรรมมันผันนำไปสู่นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พอหมด กรรมหมดเวรนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์เข้ามาอีก พอมาหลงทำบาปของเขานั่นแหละอีก อย่างนี้อ้าวตายแล้วพอไป ทนทุกข์ทรมานอยู่ของที่สถานที่เก่านั่นแหละ นี่ ลองคิดดูให้ดี วัตตะโตโลโกเพิ่นว่า โลกอันนี้มันหมุนเป็นวงกลมไปเลยอ่ะ เมื่อบุคคลไม่มีปัญญา แล้วหาทางออกจากทุกข์นี้ไม่ได้เลย บุคคลใดไม่แสวงหาวิชาความรู้ ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ แสวงหาแต่ความรู้ในทางโลก เท่านั้น ไม่พอไม่ ความรู้ในทางโลก ไม่มีทางที่จะมาสอนจิตให้ละตัณหานี่ได้เลย มีแต่ความรู้ในทางธรรมนี่แหละ จะมาสอนจิตของคนเรานี่ให้ ละตัณหาคือความอยาก ละอวิชชาคือความไม่รู้ จากธรรมของจริงดังกล่าวมานี่ได้ มีแต่ความรู้ในทางธรรมนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ปฏิญาณตนว่าเป็น พุทธมามกะ ธัมมมามกะ สังฆมามกะ แปลว่า ผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้ว ไม่ควรที่จะ เบื่อหน่ายต่อความรู้ในทางธรรม ควรสนใจศึกษาแล้วเรียน ท่องบนจดจำเอาให้ได้ แล้วควรยินดีในการสดับตรับฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งนักปราชญ์ทั้งหลายท่านนำมาแสดงสู่ฟัง เมื่อบุคคลเรามีความรู้ทั้งทางโลกด้วยทั้งทางธรรมด้วย ประกอบกันเข้าอย่างนี้นะ มันก็เป็นเหตุให้ นำชีวิตอันนี้ไป อย่างราบรื่น เรียกว่า ไม่ได้นำชีวิตอันนี้ไป สู่ความทุกข์ความยากความลำบาก เลย เรียกว่า เป็นผู้ดำเนินชีวิตไปสายกลางแบบนี้นะ ไม่เอียงไปข้าง ยินดีไม่เอียงไปข้างยินร้าย เนี่ย เรียกว่า เมื่อมีความรู้ในทางโลก ก็หมายความว่า ผู้ครองเรือนนะ ก็สามารถทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทาง ชอบด้วยศีลธรรมและกฎหมายได้ อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้มีความรู้ในทางโลก ไอ้มีความรู้ในทางโลกแล้วไปใช้ความรู้นั้นไปทำชั่ว ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน นั่นแหละความรู้ในทางโลกนั่นมันก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไปไม่ได้เลย รู้แบบนั้นนะ ท่านเรียกว่าทุวิชาโนปราภโว ความรู้ชั่วเป็นทางแห่งความฉิบหาย เป็นทางความเสื่อมแห่งชีวิต เป็นอย่างนั้น สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อย่างนั้นนะ หมายความว่า รู้ว่า สิ่งนี้เป็นบาป สิ่งนี้เป็นบุญสิ่งนี้เป็นคุณเป็นโทษเป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ แล้วสิ่งใดมีโทษเป็นบาปก็ละสิ่งนั้นเสีย สิ่งใดเป็นคุณเป็นประโยชน์ ก็เพียรพยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น อันนี้ท่านเรียกว่าสุวิชาโนแปลว่าผู้มีความรู้ดี รู้ทั้งฝ่ายชั่วรู้ทั้งฝ่ายดีแล้วก็ทิ้งฝ่ายชั่วเสียเอาแต่ฝ่ายดี ก็ย่อมเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแล อย่างผู้ครองเรือนก็เป็นผู้เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุขกายสบายใจ เมื่อมีความรู้ในทางธรรมประกอบเข้า ก็เป็นเหตุให้ใช้กายวาจาใจนี้สั่งสมบุญกุศล คุณงามความดีต่างๆให้ เต็มความสามารถของตนในชีวิตหนึ่งๆนี้นะ เมื่ออินทรีย์บารมีมันแก่กล้าเข้าไป ก็สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในชีวิตนี้ตามความเป็นจริง สามารถที่จะละตัณหาอวิชชา อันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ นั้นได้ ถ้าละไม่หมดก็เรียกว่าละให้มันเบาบางออกไปได้มากๆทีเดียว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ ในพุทธศาสนานี่ เมื่อบุคคลเข้ามาศึกษาเล่าเรียน มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เข้าไปโดยความไม่ประมาทแล้ว ย่อมสามารถที่จะนำชีวิตจิตใจของตนนี้ให้ ผ่านพ้นไปจากวัฏฏะวน ดังกล่าวมานั่นได้ เนี่ยว่ารู้จักหนทางออกจาก ความทุกข์อันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปไม่รู้จักจบจากสิ้นนี้ได้ หมายความว่าอย่างนั้น ทางออกคือทางมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางนะ การที่เราใช้ปัญญาสอนจิตให้มันรู้แจ้งทั้งส่วนดีส่วนชั่ว รู้แจ้งทั้งที่ ส่วนที่ไม่สวยไม่งาม และรู้แจ้งในส่วนที่มันสวยมันงาม อันเป็นเหตุให้จิตมันติดมันคล้องอยู่ในโลกนี่นะ นั่นเรียกว่า